ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะท่านประธานเป็นครูผมเป็นครูเนี่ยต้องนำเข้าสู่บทเรียนนิดหนึ่งสนทนาธรรมนิดหนึ่ง ห้าวันที่ผ่านมานี่พระเอกพูดทุกคนคือโควิด ไอ้โควิดมันคือใครมันลูกใคร ทำไมมันมีผลต่อชีวิตเรามากขอสไลด์เลยครับ ไอ้โควิดนี่ถ้าเปรียบเป็นทหารนะ เปรียบเป็นข้าศึกนะ มันมาโจมตีเรานี่สามเดือนแล้ว ไอ้โควิดมาโจมตีเนี่ยมันโจมตีสามแนวรบนี่ผมต้องย้ำนะ ที่ชมกันมาห้าวันจนแก้มปริไม่ว่าจะเป็นนายกคุณหมออสมหรือประชาชนนี่ ยิ้มแก้มปริหัวใจพองโตนี่ ท่านอย่าลืมว่าโควิดมันโจมตีเราสามแนวรบ แนวรบที่หนึ่ง แนวรบด้านสุขภาพ ผลเป็นไงครับป่วยสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สามพันเจ็ดสิบเจ็ดคนตายห้าสิบเจ็ด นี่แนวรบเพื่อสุขภาพ แล้วมันโจมตีแนวรบที่สองคือแนวรบด้านเศรษฐกิจเป็นไงครับ คนจนเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดจุดเก้า ล้านคนตกงานบานเบอะหนี้สินครัวเรือนเพิ่ม แล้วยังจะต้องสาธยายอีกเยอะเศรษฐกิจแล้วยังจะต้องมีผลอีกความย่อยยับแนวรบนี้นี่ยังประเมินค่ามิได้ยังไม่สิ้นสุด แนวรบนี้มีใครพูดถึง เขาชมไหมนี่โลกชมไหมแนวรบนี้ และแนวรบที่สาม ด้านสังคม ก็แน่นอนมันเป็นทิฏฐิทางสังคมอยู่แล้ว ถ้าเศรษฐกิจโดนเป๋จนเจ๊ง มาแล้วครับด้านสังคมฆ่าตัวตายสามสิบแปด แล้วฆ่าที่ไม่ตายอีกถมไป ครอบครัวแตกแยก มันก็แตกแยกที่ท่านประธาน ถ้าคนไม่มีเงินผัวเมียก็ทะเลาะกันในไม่นานก็เลิก ถ้ามีเงินมาเมื่อไหร่ความรักก็หวานชื่น คนในประเทศก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าจนเข้ามากๆไม่มีกินนะ นายก ต่อให้พลกท่านฉุกเฉินท่านก็เอาไม่อยู่หรอกก็จะมาเกิดความขัดแย้งทางสังคมและทางการเมืองด้วย เพราะนั้นถ้าจะประเมินว่านายก รัฐบาลไทยเก่ง ปราบโควิดได้สู้โควิดได้อย่าประเมินแนวรบเดียวครับ อย่าพูดกันเฉพาะเรื่องสาธารณสุขอย่าพูดเฉพาะ ตัวเลขลดลงลดลงลดลง เราต้องประเมินอีกสองแนวรบเพราะมันเป็นพิษจากโควิด คือเศรษฐกิจและสังคม อันนี้สำคัญ แล้วพอพูดถึงตรงนี้ผมก็จะบอกกับท่านประธานครับว่า เราชมกันมาตลอดห้าวัน ดีใจ พี่น้องคุณหมอ ก็ดีใจด้วย ท่านก็ได้กำลังใจได้ความชื่นชมจากพี่น้องคนไทยก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรได้อสมของผมก็ยิ้ม พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือดีเราก็ยิ้มแหละ โดยเฉพาะท่านนายก วันนี้ อ้างเลยโลกเขาชื่นชมสำเร็จขนาดนี้ฝ่ายค้านยังมาขัดแย้ง ฝ่ายค้านยังมาต่อว่าผม ท่านกำลังจะใช้โควิดเป็นใบบัตรแข็งผ่านทุกด่าน ทำได้ทุกเรื่อง เอาละคำพระท่านว่าไงครับ ชมกันอย่างมีสติ ถ้าจะตำหนิเขาให้มีเหตุผล ถ้าชมกันแบบไม่มีสติ ถ้าชมแล้วยกย่องไม่มีสติตำหนิอย่างไม่มีเหตุผลนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นพระว่ามันจะประเมินตนผิด ถ้าภาษาชาวบ้านคือมันจะหลงตัวเอง ถ้าหลงตัวเองแล้วทีนี้ก็จะตั้งอยู่ในความไม่ตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าตั้งอยู่ในความประมาทแล้วมันมาอีกรอบสองทำไง โควิดมาอีกทีทำไงครับนี่ก็พูดกันตลอดเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา แล้วถ้ามันมาทำไงเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าผมจะเป็นคน ชมอย่างมีสติ ตำหนิอย่างมีเหตุผลขอสักคนได้ไหม อย่าได้ว่าผมนะครับ ชมยังไงครับ ผมก็จะชมท่านนายกนี่แหละ ท่านเหนื่อย เรื่องโควิด ท่านทำเต็มที่แก้ปัญหาเต็มที่ตัวเลขลดลงโลกก็ชม แต่อย่าลืมว่าเขาชมเฉพาะแนวรบด้านสุขภาพนะ ไอ้สองแนวรบนี่โลกเขายังดูเราอยู่นะ หรือจะหมอบกระแตไอ้สองแนวรบเขายังดูอยู่นะ นี่ท่านนายกนะ เพราะฉะนั้น นายกก็รับคำชมไปผมก็ปรบมือให้แต่ถ้าท่านบ่นว่าเหนื่อยนะ ชาวบ้านเขาไม่มีกินเหนื่อยกว่าท่านนะ แล้วคุณหมอ คุณหมอก็ควรได้รับคำชมชมแบบมีสติคือยังไงครับท่านประธานครับหมอไทยนี่เป็นโคตรทรหด โคตรทรหดเขาทำงานโดยภาวะอะไรครับ รัฐบาลและผู้นำที่ ไม่ได้ช่วยเขาพายเรือเลย เขาพายเรืออยู่ไปเอาเท้าลาน้ำอ่ะ นี่พวกก็จะหาว่ากล่าวหาฟังดิ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ